ก็คือตอนนี้เบิกเป็นชุดสี LED 2021 แล้วผมแม่งเสือกลืมดูว่า ข้างหลังแม่งมันใส่ด้วยกันไม่ได้ ก็คือเบาะผมส่งพี่หลิวทำนะครับแต่อันนี้เป็นโครงเดิมมันเป็นโครงเดิมเราลองแผ่นมิเนียมตรงนี้นะครับผมแต่ว่าผมทำเบาะมาใหม่อยู่นะคือเป็นเบาะทรงเชงเลย เดี๋ยวรอดูกันเร็วๆดิเป็นเบาะ110ทรงเชงแบบแค่แผ่นปีเนียมเลย นั่นเติมตรงนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ยังไม่ได้เติมเนี่ย
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ จุกรู
โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบินงั้นๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champion Channel นะทุกคนก็คือนะครับผมวันนี้เราได้เปลี่ยนชุดสีหมูแดงใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าแค่ข้างหน้านะครับผมก็คือผมเบิกมาใหม่ทั้งคันเลยก็เบิกมาจากพี่น้ำนันโรลานนานะครับผมใครสนใจก็สามารถไปสั่งกันได้นะครับผมก็พี่น้ำนะก็คือรวดเร็วมากคือเบิกแค่ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะก็คือได้ของเลยผมเบิกแป๊บเดียวนะก็คือตอนนี้เบิกเป็นชุดสี LED 2021 แล้วผมแม่งเสือกลืมดูว่า ข้างหลังแม่งมันใส่ด้วยกันไม่ได้ นี่ครับที่แรกผมจะใส่ชุดสีเต็มให้น้องๆดูไงเพราะว่าน้องๆขอมาว่าพี่ครับใส่ชุดสีเต็มให้ดูหน่อยผมเลยจัดมาเลยชุดสีทั้งคันนะครับผมเพราะว่ารถเราวิ่งได้แล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้แม่งลงทะเลอีกแล้ววะ <laughs> แต่ก็แรงเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวทำใหม่นะครับผมแม่งไปเทสมาเมื่อคืนน้ำมันเครื่องเหลือประมาณ กี่อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร200บ่เขาเรียกว่าอะไร20หรือ40ไปแหละปกติเขาต้องเติม80ใช่ไหม
ใช่
0.8 ใช่ไหม
0.8
อันนี้แบ่งเหลือ 0.3 บอหรือ 0.3 นี่แหละคือดีลูกเบรกนะเมื่อคืนนี่ครับนี่เป็นไงสีเป็นตัว LED ตัวล้อแม็กตัวไมค์ดิจิตอลตัวที่ว่ามันเป็น เสื้อฝาเหมือน125ทุกคนเนี่ยถ้าเราใส่มันจะออกมาเป็นประมาณนี้เดียว สวยไหม
สวยเลย
แต่คือ มันใส่ไม่ได้ตูดมันเจิดตรงนี้มาดู นี่ครับ ที่แรกก็ใส่กันไปแหละตรงนี้มันใส่ได้หมดเลยนะแล้วก็ตุ่มตรงนี้ก็ไม่ตรงกันเห็นไหมนี่ปกติตุ่มมันต้องอยู่ประมาณนี้ เนี่ย
เออมันไม่ตรงว่ะ
ตุ่มต้องอยู่ประมาณนี้เนี่ยมันไม่ตรงที่จริงไม่ต้องยัดเข้าไปตรงนี้แต่มันไม่ตรงไงแล้วตูดแม่งก็เจิดดูเนี่ย
ตัวนี้ก็ไม่ตรง
ที่จริงมันต้องงุบลงงี้
ใช่
เนี่ยมันต้องลงงี้แต่ว่าหรือว่ามันได้วะ
ไม่ได้
พี่ว่ามันได้เด้นี่บิว
ไม่ได้ไม่ได้ดูมันเจิดว่ะเจ้าอย่าหักไฟเบอร์ลงนี้
ไม่เนี่ยมันได้นะเว้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันต้องอันเนี้ยวะ แต่ว่ารถมันจะอ้วนอ่ะ มันได้ดิบิว แต่รถมันจะอ้วนนี่ครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเขาดูทรงเดี๋ยวพี่จับไปก็ได้อันนี้ นี่ออกมาประมาณนี้ทรงมันจะออกประมาณนี้คือมันจะสวยเลยอะถ้าเราได้ใส่นะทุกคนแต่ว่ามันใส่ไม่ได้สวยไหม
สวยเลยสวย
โคตรสวยอะแต่ก็คือก็น่าจะไม่ได้ใส่อยู่ดีนะครับผมก็เดี๋ยวต้องถอดออกผมก็จะถอดตูดออกแล้วก็ถอดบางคนออกเหมือนเดิมนะครับผมก็อันนี้ผมก็ขายนะใครสนใจก็แบบว่าใครแบบว่าไปรับสาวมาแล้วแหกโค้งอะไรเงี้ยไฟเบอร์แตกก็สามารถมาซื้อพี่ได้นะขาย 1,000 บาท3ชิ้นมีชิ้นหลังด้วยก็คือเท่ฮอนด้าเลยนี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเบลเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อว่าเท่ฮอนด้านะครับผมนี่ครับเท่ฮอนด้าเลยนะนี่ครับ ชุดสีแบบเงาวิ้งวิ้งอ่ะบอกตรงนะครับก็ คือ หมูแดงตอนนี้ก็เป็นสเต็ป53ร่างเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมมารีวิวดูคร่าวๆแล้วกันก็ส่วนโหลดหน้านะครับผมน้องๆหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะโหลดหน้าเป็น4 นิ้ว คือตัดแกน4 นิ้วนะครับผมแล้วก็โหลดแล้วก็เป็นดั้มใช้ดั้มนะครับผมดั้มหนาแล้วก็เบรกมือเบรกบนนี่ก็ช่างแม็กอะไรนี่ก็มีขายหมดเลยนะครับผมพวกชุดหนาชุดอะไรก็พร้อมใส่มีขายหมดเลย ชุดหนาผมมันเป็นชุดหนาแท้ไงผมอยากให้น้องๆเน้นชุดหนาแท้ดีกว่าถ้าใส่กึ่งนะส่วน arm หลังนี่ arm ที่ขาดไม่ได้เลยต้องเป็น arm แชมป์มาดูใกล้ดินี่ครับ arm แชมป์ต้องเป็น arm แชมป์นะวัยรุ่น คือแบบเฟี้ยวฟ้าวมากเลยอ่ะคือ โคตรสุดอ่ะคือรถทรงเชงมันต้องมีอะทรงเซงอ่ะรถทรงเซงมันต้องมีนะ arm เนี่ยมันจะเป็น arm ถอยหูโช้คนะครับผมเพราะว่า โช้คเราอ่ะมันเตี้ยอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราถ้าเราถอยหูโช้คมาทรงมันจะสวยแบบมันจะ slope อ่ะถ้าไม่งั้นทรงมันจะเป็นเจืดๆอ่ะแบบดากเงืองอ่ะรู้จักไหมมันจะดากเงืองอ่ะทุกคนนั่นแหละก็ส่วนโช้คหลังนี่ผมใส่เป็น275นะครับผมแต่ตอนนี้275เท่หายากมากนะครับผมแต่แม่งงานเท่งานเทียมแม่งก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันเท่มันเทียมมันดีเนาะ
ใช่
งานเท่ยังรั่วเนาะเบลเนาะ
ใช่
ยังรั่วได้แบบบางคนซื้องานเท่มาก็รั่ว งานเทียมเผลอแม่งทนกว่างานแท้ยังมีอ่ะเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่
เลยไม่ผมเลยไม่รู้ว่าสรุปอันไหนแม่งดีแท้หรือเทียมนะครับผมก็เอาง่ายๆก็แล้วแต่คนชอบแต่งานเทียมตรงนี้มันจะแบบสั้นๆนิดนึงนะสปริงมันจะยาวลงมางี้ไอ้แต่ว่าข้อเนี่ยมันจะสั้นๆนิดนึงงานเทียม
ใช่ มันไม่สวยอ่ะ
แต่ส่วนท่อเนี่ยผมก็ใช้ท่อ TSK นะครับผมเพราะว่าท่อใบนี้ผมวิ่งได้นะครับผม บางอันแบบว่าผมใส่แล้วมันไม่วิ่งผมก็เลยคือเปลี่ยนหาหลายใบมั้งเนาะท่อเปลี่ยนประมาณ
ใช่
5-6 ใบอ่ะเปลี่ยนประมาณนั้นนะครับผม ดุมก็เป็นดุมอ้นคลินิกนะครับผมล้อวงล้อเป็นล้อเอสตองนะครับผม 1.1 หน้าหลังนะครับผมแล้วก็มีเบาะนะครับผม หลายคนสงสัยมากว่าพี่ครับเบาะเท่าไหร่เท่าไหร่คือเบาะก็คือเบาะผมส่งพี่หลิวทำนะครับแต่นี่เป็นโครงเดิมเป็นโครงเดิมเราลองแผ่นมิเนียมตรงนี้นะครับผมแต่ว่าผมทำเบาะมาใหม่อยู่นะคือเป็นเบาะทรงเชงเลยเดี๋ยวรอดูกันเร็วๆดิเป็นเบาะ110ทรงเชงแบบเทียบแผ่นปีเนียมเลย ถามว่าแล้วมันจะไม่ยุบเหรอตรงนี้จะไม่ยุบเหรอ คือลูกพี่ผมคิดค้นอย่างดี พี่หลิวบอสซิ่งแกจัดให้แกบอกเดี๋ยวพี่คิดค้นให้เรามีตัวล็อกบอยนะตัวล็อกบอยตรงนี้ก็มีนะเดี๋ยวผมให้ดูคลิปหน้านะครับผมเพราะตอนนี้แกกำลังส่งมาให้ผมดูเพราะว่าแกเพิ่งออกแบบเสร็จนะก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดประกวดรถด้วยคือผมคิดอะไรดีๆออกผมอยากให้น้องๆร่วมสนุกกันนะครับผมก็คือจะประกวดรถทรงเชงก็คือจะมีแต่รถทรงเชงเลยนะครับผมก็มี3รุ่นมี Super Cub Super Cub ตัว ตัวของผมอ่ะไม่ใช่ตัวไฟกลมนี่นะตัวนี้ยังไม่ได้นั่นนี่ถ่ายดูตัวนี้ยังไม่ได้จัดในรุ่นนะครับผมจะมี3รุ่นคือมี Super Cub 110 110 ILD นะครับผมมี3รุ่นเฉพาะทรงเชงนะครับใครอยากเอาตลอมาประกวดกะแล้วแต่นะครับผมค่าสมัคร300 บาทก็คือที่1จะได้ 1,000 บาทได้ arm ผมได้เสื้อฝั่งลาวแล้วก็ได้สติกเกอร์นะครับผมที่2อ่ะได้500 บาทแล้วก็ได้เสื้อฝั่งลาวนะครับผมแล้วก็ที่3ก็ได้300 บาทก็ได้ค่าสมัครคืนเนาะที่3เนาะได้ 300 บาทแล้วก็เสื้อเฟี้ยวฝั่งลาวนะครับผมก็นั่นแหละไม่มีใครสวยกว่าใครทุกคนคือจะแบบว่าติดเทปมาหรือว่าติดอะไรมาก็แล้วแต่นะครับผมคือแค่รถคุณทรงสวยติดเทปมาผมก็ไม่หาคะแนนเพราะว่าถ้าติดเทปมาแล้วแบบว่าทรงมันสวยอะนะเบลแบบ
ใช่ ใช่
ยังไงวะ
มองเรามันเข้าตามันสวยอ่ะ
มันสวยมันเข้าตาคือจะติดแบบแฟตเคอรี่หรือจะติดอะไรแบบแต่ว่ามันมองแล้วปุ๊บอ่ะรถแม่งไม่โลกนะไม่แบบดูแล้วแบบสะอาดดูแล้วทรงสวยทรงได้นะ ก็ได้หมดนะครับผมหรือว่าอยากลองดูก็ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะโพสต์แบบว่าโพสต์ให้แต่คือต้องยอมรับในการตัดสินด้วยนะครับผมก็คือจะมีช่างแม็กกับผมเป็นคนตัดสินนะครับก็ หามดราม่าต้องยอมรับในการตัดสินของพวกผมอ่ะเพราะว่าพวกผมเลือกคือจะเลือกให้ดีที่สุดแหละไม่ใช่แบบว่านี่เราจะเลือกแบบว่าให้ดีที่สุดเลยลำเอียงจะเป็นพวกกันหรืออะไรกับช่างนะครับผมไม่แบบว่าเขาหางใครทั้งนั้นคือจะเลือกรถที่สวยเท่านั้นนะครับผมใครสนใจก็เดี๋ยวรอสมัครกันคันละ300 บาทนะครับผมจะให้แบบมาโชว์รถหน่อยใครทรงสวยๆอ่ะสวยแต่ใน Facebook อ่ะมาโชว์กันหน่อยดิ จะได้แบบว่าเผื่อน้องๆจะมีคนติดตามเลยเนาะใช่ไหมเบล
ใช่
จะได้เป็นแนวทางให้คนอื่นด้วยว่าแบบทรงอย่างนี้นะอะไรเงี้ยนะครับผมโอเคประมาณนี้ ไปดูรอบๆก็ไม่มีอะไรเนาะเบลเนาะ
บ่มี
นั่นแหละ ทรงเชงมันจัดไม่ยาก แต่ว่า มันขับลำบากเดี๋ยวให้ฟังเสียงแป๊บนึง เดี๋ยวจะตามไปฟังเสียงท่อ TSK หน่อย นั่นเครื่องมันนี่ ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ได้เติมเนี่ย แม่งเอ้ยยังไม่ได้เติมน้ำมันเครื่อง เกือบเราไหมล่ะ เมื่อวานแม่งถ่ายน้ำมันเครื่องออกไงลืมเดี๋ยวค่อยฟังเสียงแล้วกันน้ำมันเครื่องไม่มีเกือบแล้วไหมล่ะ
ยังไม่ได้เติมน้ำมันยัง
โอเคประมาณนี้เนาะ ส่วนพวกไอ้ swing arm นี่ก็ใครที่อยากตัดโครงนะครับผมก็ตัดได้เลย นี่ตัดแบบนี้เลยดูใจมันจะเห็นนี่เลย นี่ครับตัดโครงแบบนี้เลยนะ นี่บางคนบอกรีวิว U-box หน่อยนี่ครับ U-box ผมเป็นอย่างนี้
เจ้าเป็นยังไงต้องเบิ่งข้างใน
อะไร
นี่มันจะเป็นยังไง
นี่ตัด U-box นี่ครับมันก็จะตัดประมาณนี้เลยสำหรับใครให้ผมรีวิว U-box นะครับผมนี่แล้วข้างในจะเป็นแบบนี้อันนี้ข้างในผมใส่แผ่นอะคริลิกนะหรือว่าใครอยากแบบว่าเขาเรียกอะไรใส่ กันแบตก็ใส่ได้เลยเนาะแล้วก็ย้ายแบตต้องไปข้างหน้านะครับ
ใส่ได้
แต่ว่าอันนี้เองเอามาดูอีกทีนึงดิอันนี้เองเอาไอ้แผ่นอะคริลิกรองเนาะแต่ว่าส่วนมากอ่ะถ้าเอาอันนั้นรองปุ๊บแล้วเราก็ย้ายแบตมาไว้ข้างหน้าแบบว่าวางแบตไว้อย่างนี้ มันก็ได้เนาะ
ได้
มันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับผมประมาณนี้แหละทุกคนต้นตกพลาสติกอ่ะพลาสติกเดิม3 บาร์ปกตินะทุกคน ก็วันนี้มาใส่ดูแล้วครับผมสำหรับใส่บางโคน แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะถอดออกมันเดิมแหละเพราะว่าผมว่าทรงมันไม่สวยว่ะ ทรงมันเป็นแบบ ยังไงล่ะ มันไม่ค่อยโอเคว่ะนะเบล
ใช่ รถขับเล่นอ่ะอย่างเงี้ยนะ
แต่เสียดายดีมากเลยว่ะเบล
จะได้ดิ
มันใส่ไม่ได้ ก็ไม่รู้ไงว่า2021มันจะเป็นแบบนี้ไง ที่เรามันใส่กันได้ไงที่แรกอ่ะก็เลยแบบสั่งมาไงเอาไปมาแม่งใส่ไม่ได้ต้องซื้อใหม่เดี๋ยวผมซื้อใหม่มาเรามาใส่นะครับผมแต่ยังไงผมก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้วผมแบบเปลือยหลังอยู่แล้ว คงมันจะสวยกว่ากันถ้าเปลือยนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยววันเสาร์นะครับผมวันเสาร์อ่ะวันนี้นี่หว่าวันนี้เปิดจองเสือนะครับผมก็ฝากไปฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากได้เสื้อกะขอไปจองกันได้ที่เฟซชาคิดดังกระโทกนะครับผมเฟซชาคิดดังกระโทกพิมพ์ไปเลยนะผมขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมขอไปจองกันได้เป็นเสื้อแบบใหม่นี่ครับแบบก็จะประมาณนี้นะครับแบบใหม่เสื้อแบบใหม่350 บาทนะครับผมแขนยาว400 บาทนะครับรวมส่งนะส่งฟรีก็คือจองก่อนแล้วก็เสื้อจะได้ประมาณต้นเดือนหรือกลางเดือนกันยานี่แหละนะครับผมก็นั่นแหละรอติดตามชมก็ใครอยากได้เสื้อก็สามารถเข้าไปจองกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะเห็นถามเขามาเยอะไงไปแล้วอย่าลืมแอคเข้าไปเล่นเกมได้ไปเจอกันที่ไหน bye see you again tomorrow goodbye จุ๊บครู แม่งซื้อมาก็ไม่ได้ใส่